การคิดหลุดโลกแบบนี้นี่เริ่มต้นเมื่อสักเจ็ดปีที่แล้วนี่แทบจะมีไม่กี่คนมั้ง
อืมแทบจะไม่มี
แทบจะไม่มีใครทำเลยเพื่อนก็ว่าบ้าสิอย่างเงี้ย
ทางบ้านผมนะ ทางใต้แทบจะไม่มี
โอ้โหเนาะ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้เรามาเยี่ยมสวนคุณอนูนนวลมณีครับท่านนี้คร
ครับสวัสดีคัรับ
บ มาดูว่าเขาปลูกไผ่กาบแดงในสวนยางนะครับมีสองแปลงนะครับแปลงโน้นปลูกล้วนๆนะเดี๋ยวเราไปดูต่อนะแต่อันนี้คือปลูกแทรกยางพิกัดช่วยบอกพิกัดหน่อยครับคุณอนูน
ตรงนี้ก็หมู่ที่เจ็ดตำบลทุ่งตำเสา อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
อ่า
ใกล้น้ำตกโตราช้าง
ใกล้ๆต้นงาช้างมาง่ายครับผมมาครั้งนี้นะไม่ถามเลยพรวดถึงบ้านเลยเลี้ยวเข้าบ้านเลยเก่งไหมล่ะเนี่ยเพราะว่างมมาเรื่อยนะทีนี้มาดูตรงนี้นี่อ่าปลูกไว้กี่กอครับนี่
โอ้เก่งเก่งเก่ง ประมาณสองร้อย หกสิบถึงแปดสิบก็ประมาณนั้นประมาณนั้น
สองร้อยหกสิบถึงแปดสิบถ้ามันไม่ตายคือสองร้อยแปดสิบอะนะ
ครับผมครับ
มีตายแบ้งบางแหว่งบ้างอายุครับอายุประมาณกี่ปีณวันนี้กี่ปี
ณวันนี้ประมาณไผ่นี้ประมาณสัก
เจ็ดถึงไหม
น่าจะ ประมาณเจ็ดปี
โดยประมาณเจ็ดปีจะปลูกจากกิ่งตอเอ้ยปลูกจากเมล็ดมั้ง
เมล็ดครับผมเมล็ด
ฝอยๆ
ฝอยๆ
เออมันก็นานหน่อย
เล็กๆคืบหนึ่ง
คือแต่ถึงวันนี้เนี่ยเจ็ดปีแล้วนี่นะเราให้ผลผลิตมากี่ปีแล้วครับที่เราตัดออกไปเนี่ยสองปีได้ยังครับ
อ๋อ
หรือเกิน
ตัดออกไปก็เกินแล้วครับเกินแล้ว
สามปี
สามปี
แสดงว่าเอาคร่าวๆคือที่นี่ปลูกแบบสภาพนี้แทรกยางพารานี่ปีที่สี่
ปีที่สี่
ก็ให้ผลแล้ว
ให้ผล
อ่าให้ผลแล้วนะครับทีนี้เราแทรกอย่างไรครับทวนกันอีกทีหนึ่งเคยมาแล้วขอทวนเป็นความรู้ใหม่เลยคือระยะเนี้ยอกยางเนี่ยมันกว้างเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
ประมาณเจ็ดเมตร
เจ็ดเมตรเราลงกึ่งกลาง
กึ่งกลาง
กึ่งกลางก็แสดงว่าห่างจากยางสามเมตรครึ่งฝั่งนี้สามเมตรครึ่ง
ครับผม
อ่าเรารู้ว่ากึ่งกลางนะแล้วระหว่างกอล่ะครับ
ระหว่างกอนี้ประมาณสี่ตัวนะ
สี่เมตรอ่าแสดงว่าระยะ สามจุดห้าคูณสี่
ครับผม
แต่ว่าเราคือเอาคิดง่ายๆคือกกยางอกยางไม่ใช่กกอกยาง อ่าแล้วก็ห่างกันแต่ละกอสี่เมตรสองร้อยแปดสิบกว่ากอนะครับอายุเจ็ดปี นะครับปลูกจากเมล็ด อ่าตอนนี้เราได้ผลแล้วเนาะมีผลกระทบกับยางไหมหรือว่าหรือว่ายางแปลงนี้จริงๆก็ยังไม่เคยกรีดมั่งดูท่าทาง
จากเมล็ด ยังไม่เคยกรีดครับผม
เพราะว่าที่นี่มันลุ่ม
ที่นี้มันลุ่มเป็นดินดินทุ่งนาสมัยก่อน
ดินทุ่งนาดินไม่ดีเดิมเป็นทุ่งนาเราปลูกยางเข้าไปยางก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่
ครับผม ไม่ค่อยโตครับ
นี่เข้ายางเข้าปีที่สิบหรือยังครับเนี่ย
ปีที่สิบแล้วปีที่เก้าที่สิบแล้ว
ปีที่สิบแล้วแสดงว่าปลูกยางมาสามปี
ครับผม สองถึงสามปี
สองถึงสามปีถึงแทรกด้วยตัว
ไข่
ไผ่อ่าเราก็ต้องสรุปอย่างนี้นะเราปลูกยางมาก่อนสองถึงสามปีตัวนี้แปลงนี้แล้วเราแทรกด้วยไผ่ แทรกเข้าไปนี่สองร้อยแปดสิบกว่ากอสมัยเจ็ดแปดปีที่แล้วเนี่ยทำไมคิดอย่างนี้เอาตามถามเลยว่าทำไมคิดอย่างนี้มีตัวอย่างให้เห็นหรือว่าอย่างไรอ่ะ
อืม นึกนึกในใจว่าต้องเอาอะไรร่วม ต้องอะไรร่วมร่วมนึก
อ๋อ
พอดีพี่ชายได้ไอเดียของพี่ชายว่าข้าวหลามน่าจะดี
อ่ะ อ๋อ
น่าจะดีก็ลองดู
ก็คือคิดว่ายังไงเราก็ไม่เอาอย่างเดียวแน่
ไม่เอาอย่างเดียว
อ่าแล้วสมัยก่อนมันกลายเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าคิดหลุดโลก
เคล็ดหลุดโลก <laughs> ไม่เคยทำ
ไม่มีใครทำนะ
ไม่มีใครทำ
การคิดหลุดโลกแบบนี้นี่เริ่มต้นเมื่อสักเจ็ดปีที่แล้วนี่แทบจะมีไม่กี่คนมั้ง
อืมแทบจะไม่มี
แทบจะไม่มีใครทำเลยเพื่อนก็ว่าบ้าสิอย่างเงี้ย
ทางบ้านผมนะ ทางใต้แทบจะไม่มี
โอ้โหเนาะแต่เราก็คิดอย่างนี้ขึ้นมาก่อนแล้ว
ครับผม
ตอนนี้กลายเป็นที่ที่คนต้องมาเรียนรู้แล้วนะเนี่ย ใช่ไหมครับเพราะว่ามันคิดแล้วมันได้ผลถ้าไม่ได้ผลเพื่อนเตรียมเหยียบแล้วเนี่ย
อ่าเพื่อนเจ็บแล้ว
<laughs> เพื่อนจะเตรียมจะรองเท้าไว้เหยียบแล้วจะพูดหยาบๆนะแต่วันนี้มันได้ผลนะได้ผลแล้วนะครับทีนี้ทีนี้พูดถึงย้อนกลับมาว่าได้ผลนี่ตอนนี้เอาไปทำคือทำข้าวหลามอย่างเดียวเลยมั้งเนี่ย
ข้าวหลามอย่างเดียวตัวนี้ข้าวหลามอย่างเดียว
อ่าข้าวหลามอย่างเดียว
ตัวนี้ถ้าเล็กๆอย่างเนี้ยเป็นจะเป็นค้าง
อ่ะ
ถั่วอะไรก็ได้
อ่ามือขนาดนั้นนะประมาณเราเล็กประมาณเอาตีว่า
อ่า ก็ได้ อ่าได้
อ้ำไม้กวาดหยักไย่ถ้าภาษาง่ายๆนะดำไม้กวาดหยักไย่เนี่ยทำค้างถั่วได้
อ่าได้ได้นี่ขนาด ขนาดนี้ ได้
อ่า
เพราะตอนนี้ไม้ไผ่ที่อยู่ในป่าก็ไม่มีแล้ว
ครับ
ต้องซื้อแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้ย้อนกลับมาเรื่องของรายได้ตอนนี้เราเริ่มตัดมาสองปีแล้วเนาะ เริ่มประมาณสองปีสามปีแล้วที่ตัดลำออกไปขายอ่ะ หรือหรือเท่าไหร่ครับนานมาแล้วยัง
อืม อืมประมาณสองสองสองถึงสามปีอะที่ตัดไป
อ่าอ่าทีนี้เวลาเราจะตัดเดี๋ยวช่วยแนะนำหน่อยว่าที่นี่เวลาเราตัดลำเพื่อไปทำข้าวหลามเนี่ยลองดูลำแบบไหนครับเราจะเช็คดู
สองสามสามรุ่น ขนาด ขนาดนี้ก็พอได้แล้วแต่ตอนตอนนี้มันมันหมดรุ่นแล้วตอนนี้มันมันจะหมดแล้ว
อ่าอ่า อ่ารุ่นนี้นะครับ
อืมแต่เล็กไปนิดนึงตอนนี้เล็กไปนิดนึง
ความ อ่าอ๋อที่ตัดไปอ่าเราอยากจะรู้นี่ครับที่เขาตัดเดิมนะครับประมาณนี้เขาตัดประมาณเอวตีง่ายๆนะประมาณเอวจากข้างบนไปนี่ก็วัดกันไปว่ากี่ปล้องนะส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราตัดขนาดนี้เราจะได้ประมาณกี่ปล้องครับ
นี่ตัดไปหมดแล้ว อ่าตัดเดิมนะ ประมาณประมาณสิบ
กี่กระบอกกี่กระบอก ประมาณสิบกระบอกนะ
ประมาณสิบครับผม
อ่าที่นี่เขาใช้นิยมกระบอกข้าวหลามยาวหรือสั้นประมาณไหนครับ
อืมจะจะจะยาวนะถ้าบ้านแถวบ้านผมน่าจะประมาณสามสิบสามสิบกว่า
สามสิบกว่าๆครับตอนนี้นะ
อ่าบ้านผม
อ่านี่อยู่ประมาณนี้อันนี้อ่อนครับแต่ว่าก็วัดมันขนาดขนาดปล้องพอๆกัน
อ่า
วันนี้ประมาณสามสิบห้านะก็โอเคแล้วข้าวหลามประมาณขนาดนี้
แต่ทางอีสานก็ประมาณนี้ใช่ไหมทางอีสาน
อ่าก็แล้วแต่บางทีบางที่ก็กระบอกสั้นบางทีก็กระบอกยาวแล้วตูดนะครับตูดก็มาประมาณนี้มั้ง
ไม่ไม่ไม่ยาวครับถูกแค่เนี้ย
ประมาณนี้นะอ่าเราตีไว้อย่างนี้นะกันหนึ่งกระบอกเขาก็อันนี้ก็เป็นตูดอันนั้นเหมือนกันเลย
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็ตีว่าประมาณสามสิบห้าครับน่านี่กำลังสวยนะครับนี่ดูดูดูนะครับประมาณสามสิบห้าเซนนี่ประมาณนี้
นี่ยังอ่อนอยู่ตัวนี้
อันนี้อ่อนครับใช้ไม่ได้
น่าจะประมาณหกเจ็ดเดือนอ่ะ
หกเจ็ดเดือนขึ้นไปหลังจากออกหน่อถ้าเราตีจากหน่อนะครับ
หกเจ็ดเดือน ครับ
อันนี้หน้าตาหน่อแบบนี้ครับสำหรับมือใหม่ เราขออนุญาตให้รู้จักด้วยนี่หน้าตาหน่อแบบนี้ครับสำหรับมือใหม่นะครับนี่คือข้าวหลามกาบแดงมันสวย นะบางคนเรียกกาบแดงแต่จริงๆกาบมันสีส้มๆเนาะ แต่ชื่อของเขาว่าข้าวหลามกาบแดงนะนี่ชื่อวิทย์คือชิโซซายามเพอกาซิล นะแต่ว่าไม่แหมชาวบ้านเราไม่ต้องไปดูชื่อวิทย์หรอกนะแต่ว่าบางคนเป็นนักวิชาการอยากรู้ก็ว่ากันไป อ่าทีนี้ก็คืออ้าวมาดูครับมีปีหนึ่งกกหนึ่งนี่ตอนนี้เอาอย่างนี้โดยประมาณก่อนได้สักกี่ลำครับถ้าเกิดเราตั้งใจตัดถึงสิบลำไม่หรือเกินครับ
ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเฉลี่ยตอนนี้ผมว่าน่าจะประมาณแปดอ่าปีนี้น่าจะแปดถึงสิบลำ
อ่ะ แปดถึงสิบลำต่อกอ
ทุกกอเฉลี่ย
ทุกกอเฉลี่ยนะเพราะบางกออาจจะได้เยอะ
เนี่ยลงตรงเนี้ยสองสี่หก แปด สิบสิบสอง
อุ้ยดกนะนี่
สิบสองสิบสองบางบางที่ก็ประมาณเจ็ด
อ่าแต่นี่หนอดกไม่ใช่อะไรนี่นี่นี่แทบจะนี่ก็ลองถามก่อนว่าอันนี้สิบสองก่อนนะนี่ประมาณสิบสองลำนะดูกอนี้เป็นเกณฑ์นะครับประมาณสิบสองลำแล้วลำค่อนข้างโตนะนี่โตขนาด
โตโตครับ
อ่าดูความโตนะครับประมาณสองนิ้วใกล้ๆสองนิ้วครึ่งนะถ้าจะเอาเป็นกระบอกอย่างนี้นะเราเอาง่ายๆกับกระป๋องกาแฟ ถ้าเราเอาง่ายๆนะครับกระป๋องกาแฟ
อ่าครับ
เพื่อให้รู้จักกันว่าเป็นกระป๋องกาแฟที่นี่ไม่มีทำข้าวหลามช็อตเนาะข้าวหลามสั้นๆอย่างนี้ไม่มี
ไม่มี ไม่ไม่ไม่ค่อยมีครับ
อ่าไม่มีนิยมกันแล้วแต่พื้นถิ่นนะครับที่บอกว่าประมาณบางกอสิบสองลำที่ตัดได้ต่อปีแต่เฉลี่ยก็คือประมาณแปดถึงสิบแหละ
แปดถึงสิบ
แปดถึงสิบลำอ่ะทีนี้จะถามเรื่องนี้ครับสนใจที่สุดคือ เราตัดขายกันอย่างไรเป็นกระบอกหรือเป็นลำหรือเป็นอย่างไรลูกค้ามาตัดหรือเราตัดให้หรืออย่างไรครับที่นี่
ตอนนี้ก็ของผมก็ ทำเป็นลำ
ทำเป็นลำตัดตัดให้ลูกค้าหรือว่ายังไง
เป็นลำแล้วก็ เป็นลำแล้วก็เขามารับเอง
มารับเองหน้าบ้าน
เขามาตัดเป็นท่อนอีกทีสองท่อนก็ใส่รถปิกอัพไป
ตัดเป็นท่อนๆอีกทีหนึ่ง
ครับตัดเป็นท่อนครึ่ง ครึ่งท่อนอ่าประมาณ
อ๋อหมายความว่าเอางี้
ตัดครึ่ง
อ่าหนึ่งท่อนเราตัดประมาณเอวเมื่อกี้เห็นแล้วประมาณเอวแล้วประมาณเต็มที่ประมาณเอวหรืออกขึ้นมาหน่อยนึง
ครับผม ครับผม
แล้วยาวสุดของมัน
ครับ
ซึ่งได้ประมาณแปดถึงสิบกระบอก
ครับผม
แล้วเราตัดครึ่งหนึ่งเพื่อให้ไปง่าย
ครับผม
แสดงว่าเราตัดครึ่งหนึ่งก็คือประมาณห้าห้าบอกหกบอกตัดครึ่งหนึ่งให้เขาแล้วส่งออกไป
มันอยู่ที่คนใช้อ่ะลุงเพราะว่ามันตัวเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณสัก
อ่า
สิบสองป้องสิบสอง
อ่าสิบสองบอก
สิบสองบอกสิบสองบอก
อ่าต่อ
แล้วบางบางคนอ่ะเขาจะเอาแค่เจ็ดบอก
อ่า อ๋อก็คือเอาโตหน่อย
เขาบอกว่าที่เล็กที่เล็กไม่เอา
อ่าแล้วแต่เขา
แต่บางคนเขาเอาถึงได้ถึงสิบสองอะไรประมาณเนี้ย
แล้วแต่สไตล์การทำของเขา
ครับครับผม
ทีนี้รายได้เราหลังจากเราตัดแล้วเราขายอยู่กับที่เนี่ยส่งให้เขาเนี่ย ต่อลำประมาณกี่บาทเมื่อกี้บอก
ก็ก็ตัวนี้ลุงทั้งทั้งแปลงอ่ะปีเดียวหมดเลยหน้าปีหน้าถ้าปีหน้า
อ่า อ่า อ่า
ปีเดียวหมดเลย หมายถึงตัดทั้งหมดเลยรุ่นเนี้ยรุ่นนี้ลุง
อ่ะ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 
อ่ารุ่นเนี้ย
อ่ะเราจะตัดหมดเลย
ปีปีปีเดียวเข้ามาเอาหมดเลยทั้งทั้งแปลงเลย
เราส่ง ฮะ เขาเหมาหมดเลย
ก็ปีที่แล้วหมดก็เลยผมสั่งหยุดว่าตอนไอ้ตัวเนี้ยที่ยอดอ่อนๆอ่ะอย่าเพิ่งตัด
อ่ะ อ่ะ
เพราะถ้าตัดต้นต้นแก่ๆแบบเนี้ยเดี๋ยวจะดึงยอดยอดอ่อนอ่ะมันจะหัก
มันไม่มีอาหาร มันจะหัก
ครับผม
อ่ะอย่างนี้โอ้โหอย่างนี้เรื่องข่าวดีเลยเนี่ยเขามาเหมาหมดแปลงนี้เหมากันยังไง
ไม่ไม่ได้เหมาหมดแปลงเขามาสิบห้าวันก็มาทีสิบวันก็มาที
อ๋อเราขายอยู่ที่นี่เท่าไหร่เราตัดอย่างนี้เราตัดให้ใช่ไหมฟังดีๆเราตัดให้ไม่ใช่เขาตัดเอง
เขามา เราตัดให้
เราตัดให้ ลำหนึ่งเราเราอย่างนี้เราขายอยู่กับที่อย่างนี้เท่าไหร่
สามสิบห้า
สามสิบห้าตัดให้
สามสิบห้าสามปีแล้ว
สามสิบห้ายาวมาสามปีแล้วทีนี้มาฟังอีกทีนะลุงพยายามจะค่อยๆทวนอีกทีสามสิบห้าบาทก็เฉลี่ยแล้วก็ตีว่าไม่ถึงสามบาทหรือว่าสามบาทต่อกระบอก
อ่า
นี่ขนาดตัดให้ด้วยนะ ตัดให้ด้วยนะ
ตัดให้ด้วย
โอ้ดีแล้วคนอยากจะรู้ลึกลงไปกว่านั้นคนที่มืออาชีพที่เราให้มาตัดเนี่ยเราตัดตั้งใจวันวันหนึ่งตั้งใจจะตัดเนี่ยวันหนึ่งสมมติเราตั้งใจตัดได้เยอะไหมเช่นวันหนึ่งได้ห้าร้อยลำหรืออะไรยังไงเวลาเขาซื้อกันขายกันเนี่ยต่อวันที่เราจะตัดออกไป
เขามาเขาเขามาเอาแต่ละเจ้านี้ประมาณสัก
สามสิบห้าสิบ
สิบ อ่าประมาณเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบลำ
เจ็ดสิบลำห้าสิบลำเจ็ดสิบลำ
อ๋อใช้เวลาตัดนานไหมหนึ่งชั่วโมงเสร็จไหมสองชั่วโมงเสร็จไหมสามชั่วโมงเสร็จไหม
สามสามคนสามคนก็ประมาณสองไม่ถึงสองชั่วโมง
สามคนตัด คนก็ละแวกนี้แหละ
ใช่ใช่ลูกหลาน
ลูกหลานมาตัดให้แล้วทางนี้จ้างเท่าไหร่กาลำละสี่บาท
ครับ
สองบาทหรือเท่าไหร่
ก็ตอนนี้ก็ประมาณสัก น่าจะประมาณ ห้าบาท
ห้าบาทให้เขาตัดไป
ประมาณห้าบาทอ่าประมาณห้าบาท
ให้เขาตัดไปเขาได้เจ็ดสิบก็สามร้อยห้าสิบแล้วใช้เวลาสองชั่วโมงเอง แป๊บเดียวสองสองชั่วโมงก็กลับได้แล้วนะครับอ้าวนี่คือโอกาสของคนทำไผ่ข้าวหลามกาบแดงเพราะว่านี่คิดต่างเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะไม่มีใครเหยียบแล้วเพราะว่าเราได้ผลแล้วฮะเพื่อนเหยียบไม่ได้แล้วเพราะเราได้ผลทีนี้มันจะกลายเป็นทีนี้ถ้าอยากมาเรียนรู้งานอันนี้คือปลูกแทรกใช่ไหมครับปลูกแทรกยาง
ไม่มี ได้ผลแล้ว สวนยาง ครับ
ตรงนี้ยางทั่วๆไปยังไม่ได้กรีดจะมียางโตกว่านี้ไหมครับเดี๋ยวพาดูหน่อยครับ
มียางตูฝั่งฝั่งนู้นมียาง
อ่ะไปเดินเดินเดินให้มันโตๆเป็นแบบไหน นะครับ นี่ไล่ไล่ดูนะยังไม่สุดปลายนี่ลำอ่อนนะถ้าเกิดเขาสุดปลายนี่อย่างน้อยก็ต้องห้าหกเดือนขึ้นไปใช่ไหมถึงถึงจะตัดได้นะ
ครับผมประมาณ
โอ้โห
เนี่ยปีหนึ่งก็ได้ครั้งหนึ่ง
ปีละครั้ง
ปีละครั้งหมายหมายถึงว่าปีหนึ่งก็รุ่นเดียว
อ๋อ รุ่นเดียวก็มาตัดเอา
จบ จบ
จบเลยเราก็ไม่ต้องยุ่งอะไร
จบเลย ก็ขึ้นหน่อใหม่ก็รออีก ลงปีอีก
แสดงว่าถ้าเราเอาอย่างนี้นะสมมุติก่อนนะสมมุติก่อนนะนี่เราเป็นตัวอย่างนะถ้าเราแทรกอีกสักกอหนึ่งไหวไหม
อืมถ้าถ้าตอนนี้อ่ะน่าไม่น่าจะได้
ความรู้สึกความรู้สึกก่อน ไม่ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้แต่หมายความว่าอย่างนี้ครับหมายความว่าเราบอกว่าอย่างนี้เดิมมันอยู่ที่สามเมตรครึ่งใช่ไหมคูณสี่เมตรใช่ไหมแต่นี้ลุงจะคิดใหม่ลุงลุงคนนี้คิดใหม่ว่าไม่เอาแล้วเพราะว่าผมดูช่องมันยังว่างผมจะลองอีกต้นหนึ่งความคิดของคุณอนุนคิดว่าเป็นไปได้ไหมไม่ใช่ตรงนี้นะไม่ใช่ไป
ครับผม ครับ อ่าครับผม ใช่ เป็นเป็นไปได้เป็นไปได้
ถ้าเราทำใหม่
สักตรงนี้ตรงนี้สี่สี่เมตรสี่เมตร
สี่เมตรเราเหลือสอง
เหลือสักสักสองครึ่งอะไรสักอย่างนะ
อ่าสองถึงสองครึ่ง
ครับผม
แล้วตอนนี้เป็นสามจุดห้าก็ได้
ได้
เพราะว่าผมมองว่ามันยังมีช่องอยู่เนี่ย
เดี๋ยวดูของ
นี่ขนาดเจ็ดปีแล้ว อ่ามาดูยางต้นใหญ่ครับนี่มันก็เห็นไหมครับ ยางก็อยู่ตรงประมาณนี้เกือบสิบปีแล้วยังไม่ได้กรีดเลย
ยังไม่ได้ขีดเลย
อ่าเวลาเขาจะกรีดยางเขาจะดูตรงไหนต้องดูให้มันโตขนาดไหนถึงจะกรีดได้
ต้องต้องดูตามขนาดทั้งแปลง
เนี่ย
ว่าพอจะได้ไหม
อย่างนี้ยังถือว่าไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ยังยังไม่ได้ครับ
ขนาดหกขนาดสิบปีแล้วเพราะดินไม่ดี
ก็ก็แล้วแต่เจ้าของบางเจ้าของเขาก็พอได้แล้ว
อ่าแต่เราเราเฉยๆ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เดือดร้อนมากไม่อยากให้ยางโทรมแต่มันก็ยังไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นะ อ่าโอเค
นี่คนนี้ตัดหมดลงดู
เออ
จะขึ้นหน่อยเยอะนะ
โอ้โห
สอง
นี่แสดงว่าถ้าคิด
แปดเก้าตรงนี้
ถ้าคิดอย่างนี้ก็ดีดลูกคิดไปได้เลยสมมติเฉลี่ยเฉลี่ยต่อกอเอาตีว่าสิบลำ
สิบลำ
สิบลำคูณสองร้อยแปดสิบกอไป
สิบ
คิดไปเลยแล้วก็คูณสามสิบห้าไป
คนสามารถ
คุณคุณมีสองร้อยแปดสิบกอ เฉลี่ยก่อนนะเอาแค่สิบลำพอจริงๆอะถ้าเกิดดูแลกันดีๆเดี๋ยวเราจะถามต่ออ่าคูณด้วยสามห้า ตีว่าแสนหนึ่ง <laughs> ขนาดทำขำๆนะเนี่ยแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะใช่ไหมมันมีนี่ก็แทบจะไม่ได้ให้ปุ๋ยให้น้ำอะไรมั้งเนี่ย
ไม่ไม่มี
ไม่มีเลยให้หากินเอง
ไม่มีเลย ให้หากินเอง
ให้หากินเองไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น นะแล้วก็งานก็เบาๆเพราะว่าไม่ต้องไปแบกไปหามอะไรกับมันลองนับอันนี้ดิ นับไอ้ที่อ่อนๆหน่อยใช่ไหมล่ะ
สองสี่ หก แปด สิบ สิบสองสิบสี่สิบหก ประมาณสิบสิบห้าสิบหกลำตรงนี้ อ่าเล็กเล็กเล็กไม่อับเล็ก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 ไม่นับ
เราเรานับง่ายๆนับนับหมดเลยที่ขึ้นมาใหม่เดี๋ยวขอทวนอีกทีนะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบแล้วลุงอนูน
อ่าที่เล็กๆผมตัดออกไง
อ๋อผมนับหมดเลยอ่า
เล็กๆอ่าเล็กๆแบบเนี้ย
อ่าจริงๆก็
ใช้ได้
ใช้ได้
ครับผม
สำหรับคนที่เขาตีว่าถ้าเกิดอย่างนั้นผมว่าเกินสิบห้านะถ้าตีแบบต่อแต่เฉลี่ยก็โอเคแปดถึงสิบอะบางบางกอมันก็อาจจะไม่ได้
เฉลี่ยใจ ยิ่งตัดมันยิ่งขึ้นตัวนี้
อ่านี่นี่คือประเด็นนี้คือสมมุติว่าเราไม่ได้ตัดเนี่ยนะมันไม่มีหน่อใหม่ออกเนาะ
ครับฝั่งนู้นฝั่งนู้นอ่าฝั่งนู้นที่ไปเมื่อกี้
อ่า
มันจะไม่ค่อยออกหน่อ
เพราะว่ามันไม่มีมันไม่ได้ตัด
ไม่ได้ตัด
ถ้าได้ตัดปุ๊บมันจะมีช่องว่างมีอะไรให้มันก็ออกหน่อใหม่ ไอเดียสำหรับใครที่ทำสวนยางพาราแล้วเราอยากจะหาความเหมาะสมตอนนี้ที่คุณอนุนทำให้เป็นตัวอย่างคือเจ้าแรกๆนะนี่ดูลองกองไปดิ เอ้า สำคัญเลยบอกเบอร์โทรหน่อยเผื่อใครอยากมาดูงานอะไรนัดหมายกันหน่อยเบอร์ครับเบอร์
ครับผมครับอ่าศูนย์แปด สี่ เก้าหกแปดสี่เจ็ดหกเก้า
อ่าเบอร์เดียวนะ
เบอร์เดียวครับ
เผื่อใครอยากจะปลูกมีจัดหาพันธุ์ให้ด้วยได้ไหม
ได้เนี่ยลุงผมว่าอ่าปีหน้าผมจะเอาตัวเนี้ยทำเป็นใส่ถุงเง่าใส่ถุง
อ่า อ่า
ปีหน้า
สวยเลย
ใส่ถุง
ได้
แล้วราคาจะเป็นต้นเท่าไหร่ถุงเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีดูความสวย
ก็โทรโทรโทรหาทางนี้
ดูความสวยว่าจะสวยมากสวยน้อย
อ่าก็โทรคุยกันเองระหว่างของคุณอนุนกับคนที่ต้องการนี่คือเรื่องของต้นพันธุ์แล้วก็ลำปกตินี้ถ้าเกิดใครจะดุมๆมาซื้อลำนี่สงสัยไม่มีแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้
ใช่ ครับผม ไม่มีไม่มีครับตอนนี้ไม่มี
นี่
ไม่มี
ไม่
ไม่มีของ
ไม่มีของ
ตอนนี้เขาสั่งแบบนี้ลุงเขาบอกว่าถ้าตัดเป็นป้องเป็นป้องส่งให้เขาได้ไหมผมว่า
อ่า อ่า อ่า
แค่คนมาเอาที่สวนผมก็ไม่มีให้แล้วจะส่งได้ยังไง
เออถ้าเอาป้องป้องห้าร้อยบาทเว้ยอะไรเงี้ยนะ <laughs> นี่พูดเว่อร์ๆนะสนุกกันอืมมันก็เลยปัญหาว่ามันไม่พอกัน
ผมผมผมแนะนำให้ปลูกคนที่มีที่เยอะๆดินไม่ดีและตอนนี้ภาษีเขาก็แพงนิดนึงที่ดินว่างเปล่า
แสดงว่ายังไม่พอความต้องการ อ่า อ่าเพราะฉะนั้นต้องทำแล้วครับ
อ่าทำเกษตรกัน
ทีนี้ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นี่คุณอนุนเริ่มต้นแนะนำหน่อยว่าเริ่มต้นจะปลูกอย่างนี้ได้ต้องยกโคกก่อนใช่ไหม อ่ะ
ทุ่งนาต้อง
ต้องแมคโครยกโคกก่อน
ยกอย่างอย่างไผ่นี้ยกไม่เยอะไม่เหมือนทุเรียน
เหรอ อ๋อ
แต่ตัวนี้ยกไม่เยอะ อย่างเนี้ยมันอยู่ได้แล้วตัวนี้
เหรออันนี้ใช้ใช้แมคโครหรือไงเนี่ย
ตัวนี้ไถรถไถ
โอ้รถไถธรรมดา
รถไถ
โอ้ไม่ต้องใช้แมคโครไถประกบ
ถ้าน้ำแช่ยกก็ยกโคกดี
อ่าแต่อันนี้ก็คือมันก็ไม่ถึงขนาดแช่นะ
น้ำแช่ ไม่แช่ตรงนี้ครับ
อ่า มันดีอย่างหนึ่งไม่ต้องดูแลอะไรปล่อยได้เลยนี่ปีที่เจ็ดไม่ต้องให้ปุ๋ยเลยมันกินของมันเองนะ
แต่แต่ถ้าใส่ปุ๋ยหน่อจะเยอะกว่านี้
เออดี จะดีกว่านี้ใช่ถูกต้องเพราะถ้าเกิดเราดูแลเป็นมืออาชีพมันจะดีกว่านี้เพราะว่าคุณอนุนก็มีหลายหน้าทำหลายหลายงาน
เยอะกว่านี้
นะครับอ้าวโอเคขอบพระคุณนะคร
คัรับผมครับสวัสดีครับ
บ ขอบพระคุณครับเดี๋ยวเราไปดู ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ